สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี มาฮอดมาถึงนะครับ สมาร์ทแลนด์ ตลาดสมาร์ทแลนด์ครับพี่น้องครับ เป็นเดินดินครับพี่น้องครับ กว้างขวางดี มาถึง มาถึงสมาร์ทแลนด์เป็นเมืองของ
แม่นครับเป็นเมืองสมาแลนด์พะยะค่ะ
แมน
อันอันบรรดาอำมาตย์เสนาพากันส่งมันนอนแหละครับ แต่บ่ได้ครับส่งพยุงหลายภาษา
อ๋อ <laughs> เออ ยุงหลายธรรมดา
ก็เลย ก็เลยไปผุดครับพระราชวังวัดครับ
ที่โอ
วัดมีครับสถานที่โอเค
้ อืม
เขาเคยมาอยู่ครับคิดว่าตอน คิดว่าเคยมาอยู่นะผมมาจับไหลดู
สมาร์ทแลนด์เนี่ยว่าติ บ่ทันมาดอกบ่ บ่ต้องสายตาเลย
เดินไปไปนั่งงานแล้วที่งานรถที่แบบ คือจังไหนดีก็ชีวิตประสบการณ์
อืมกำลังพิจารณา
กำลังพิจารณาอยู่
อืม
หน่อยน้องก็เลยว่ายุ่งเหมือนกันนะ ไปวัด ครับ เอา เนี่ยก็ ที่นั่นเนี่ย ที่สุดก็ เพราะว่าอากาศมันชื้นเขาบอกว่ามันธรรมดา เนี่ยที่ว่าแดดเปรี้ยงครับแดดเปรี้ยงได้แดดทอดทัก
ยุงอยู่ไสหลายอยู่นี่บ่
ได้พ่อ
ยุงอยู่นี่บ่
แต่คือที่แม่นะครับเมื่อกี้พ่อจะนอนอยู่เต็มอยู่เมื่อกี้
อืมอืม
อยู่ไว้ได้ป่ะจ๊ะ
โอ้ย ยุงมันสิหลายวะ
อากาศมันชื้นเนี่ยพ่อ
อืมอืมอืม
ไอ้หลอดยุ่งตัวหน่อยโอ้ยน่ากลัว
โอ้ยุงน้อยๆกัดบ่ฮู้เมื่อเดะนี่
น่ากลัวน่ากลัว ว้าย
บัดยามนั้นค่อยคันนี่
นี่แหละพวกไก่เลือดออกตัวใหญ่แหละนะ
แม่นแม่น
นี่ครับ
ยามนั้นจะค่อยคันนี่
ด้านหน้าเป็นโรงเรียนครับ ของกินของอย่างเพียบเลยครับเจ้าบ่นไปเบิ่งมาแล้ว
อืมอืมอืม
ถือว่าโอเคสถานที่โอเคเลย
ตลาดบ่
แค่ห้องน้ำนี่แหละ ช่วงนี้ต้องวัดก่อนไปบ่ไหวนี่กะคุณละครับร้อยไร่พันไร่กันละเบิ่งกันเอา
ห้อง ห้องน้ำก็โอเค
ครับ เราจะเป็นสถานวัด เป็นน่าจะมีในตลาดแต่เขาจะมาไปสำรวจเบิ่งนะ
ใช้ตลาดที่ส่วนใดนี่
เฉพาะตลาด
นั่นบ่
กับตั้งนานเรากินแล้วอยากเพียบเลย
อืมอืม
รองรับทันที ว่างไหมนะว่างจะรู้แต่ว่า หลายเติมละผม
บ่ต้องห่วงดอกหม้องจอดรถก็ได้ ไปไสจาน สิไปทางไหน สิไปทางไหน
อาบน้ำมาแล้ว
ติ
วัดห้วยปราบ
ไปวัดได้บ่
นี่แหละวัด
โอ
วัดนี่ครับเคยเล่นไหม
้ อือๆๆๆ
ไปอาบน้ำมา มาขึ้นตรงนี้นะ
อืม วัดห้วยปราบครับพี่น้องครับนี่วัดห้วยปราบ นี่คือตลาดสมาร์ทแมนสมาร์ทแลนด์ เอาจังไดพี่น้องก็อย่าลืมมาให้กำลังใจกันแล้วกันครับพี่น้องครับมื้อแลง อยู่ที่ตลาดสมาร์ทแลนด์ ตรงนี้แหละครับพื้นที่กว้างๆนี่แหละ แสดงว่าเวทีเขาตั้งอยู่ทางพี่พี่น้อง อืม เมื่อคืนเล่นอยู่ทางวัดอ้อมน้อย กทมครับพี่น้องครับ พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ให้การต้อนรับอย่างดีเลย คนหลายหลายพี่น้องครับฝนตกดิน คนเต็มวิกสังกะสี มื้อนี้คิดว่าพี่น้องทาง ชลบุรีทางสมาร์ทตลาดสมาร์ทแลนด์ ก็สิให้การต้อนรับเช่นกันครับพี่น้องครับ เหลืออีกอยู่มื้อหนึ่งก่อนสิกลับ ทางภาคอีสานเราพี่น้องก็อย่าลืมมาให้กำลังใจ มาเอาความม่วนความยินมาเจ้ามายาวลำเพลินนำกันครับพี่น้องครับ แสดงว่าเวทีเราอยู่โซนทางนี้แม่นบ่นี่ รถบัสเราจอดถูกทางแล้ว นี่ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้พ้อกันในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ ลั่าเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้องครับ <coughs> นำทุกความเคลื่อนไหวของสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาให้พี่ให้น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เฮาได้ติดตามกันครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ